สวัสดีจ้า น้องอ้อลูกสาวยายคิมนะคะ วันนี้ทำต้มไก่ค่ะ
ถ้ามันปล่อยเดิมไม่ได้
อ๋อมันสิหายไปไหนวะ
โทรตอนเย็นว่าจะแวะไปมันโทรมาหาเลย ผมมาจากการทอง
ทำหม้อใหญ่ไปเลยค่ะ
แล้วแกบอกไม่เข้าผมไม่เข้า
อ๋อล็อกไว้ดิข้างนอกก็ล็อกประตูเลยเดี๋ยวลมมันพัด
ตอนนี้อยู่กาญจนบุรีนะคะ รอรับพิน ไปกรุงเทพตอนเช้าค่ะ
ตามไปเลย
น้องอิ๋ว
ฮะ
อิ๋ว กลับมาเลยหลับเลยเหรอ หืม วันนี้อยู่บนรถทั้งวัน
นี่วิ่งงานทุกวันอะคงไม่ได้ไปหรอก
ใครแกล้งหนูอะ เอ้ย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  ย่าแกล้งหนูเหรอ พอน้ำเดือดเราก็ตักฟองออกนะคะ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใส่มะขามเปียกด้วยนะคะ นี่ก็ปรุงตามใจชอบเลยค่ะ
ได้
เติมน้ำปลาหน่อยหนึ่งนะคะ ชิมแล้วเมื่อกี้มันจืด
แม่คนนึงไงเล่าอ่ะ เราเอาคนนึงไงเข้าหอวะ
เออแกว่าไง นั่งหัวข่าลงไม่ได้มันปูดอ่ะปูดออกมาอย่างเงี้ย
แล้วก็ต้มจนกว่าไก่จะเปื่อยนะคะ มันเป็นไก่บ้านค่ะ
โอ้ยเยอะว่ะ
เยอะดิ แล้วฉันลองชิมดูดิ อร่อยแล้วใช่ไหม หั่นใบเลื่อยไว้ แล้วก็ผักชีไว้
เสือปู
อุ้ยเออเสื้อเรา
แต่งหน้านะคะ
นู่นเสื้อนู่น
ไว้โรยค่ะ ขอโทษนะคะที่ไม่ได้ใส่ถุงมือ
นู่นนะเสื้อ
ล้างแล้วค่ะ ล้างมือเรียบร้อย
โทษนะโทษโทษโทษ
เอาเกือบเอาเกือบเกือบออกเกือบ
ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอตัวไปทำกับข้าวต่อค่ะฝากกดไลค์
ใบเดียว
กดแชร์ กด Subscribe ยายคิมด้วยนะคะ